ครับทุกวันพฤหัสบดีเวลา 4 ทุ่ม 15 นะครับทางโมเดิร์นไนน์ทีวี
แน่นอนครับ
นะฮะ
บอกไว้เลยว่าแขกรับเชิญของเราวันนี้เขาเป็นนายพราน
ทำไม
เป็นนายพรานเลยเหรอฮะ
เขาล่าฝัน
ล่าฝัน
เป็นนายพรานล่าฝัน
แล้วต้องบอกว่าตัวกลั่นทั้งหมดทั้งสามคนเอ่ยชื่อมานี่นะแม่กรี๊ดสลบทั้งสามคนเลย
พบทั้ง3ท่านนะครับจากบ้าน AF นะครับน้องซานิน้องแม็กและน้องที
เห็นหน้านี่อยากต่อว่าคุณพ่อคุณแม่ของตุ๊กกี้มากเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
คุณพ่อคุณแม่ไม่น่าออกตุ๊กกี้มาเร็วเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าออกมาพร้อมๆไล่เรียกกับน้องสามคนนี้บอกไว้เลยว่าสองคนนี้ตกเป็นของตุ๊กกี้แน่นอน หนูมีคอนเซ็ปต์ประจำตัวหนูนะ
ว่า
อ้วนเตี้ยแซ่บคอนเซ็ปต์
นี่ทั้ง3ท่านมานี่มีทีเด็ดเลยมาโชว์บ้างไหมฮะ
เอ้ยต้องมี
จากบ้าน AF แล้ว
ผลงานล่าสุดน้องตอนนี้มีอะไรครับ
ผลงานล่าสุดนะคะมีอัลบั้มค่ะอัลบั้มรวมเดบิวตอง F6 The Album ค่ะทั้ง 12 คนนั่นคือออกจากบ้านมาปุ๊บเราก็มีอัลบั้มแล้วก็มีซิงเกิลเดี่ยวเป็นของตัวเองค่ะ
น้องแม็กมีผลงานอะไรบ้างครับ
ก็ตอนนี้มีซิงเกิลของตัวเองชื่อว่าเพลงทางเลือกครับผม
ทางเลือก
ทางเลือก
นะครับน้องพีนะครับ
ผมก็เป็นซิงเกิลเหมือนกันชื่อว่าเพลงถามไม่เอาคำตอบตอนนี้ MV ก็ on air อยู่ครับ
ถามอะไรนะ
ถามไม่เอาคำตอบครับ
ถามไม่เอาคำตอบแล้วถามทำไม
ไม่อยากถามอ่ะ
พี่อยากฟัง
นี่ไง
พี่อยากฟังเสียงน้อยๆจากที
เอาโชว์สักนิดหนึ่งโชว์สักนิดหนึ่ง
ได้ครับผม
อยากขอ ให้ท่านคิดก่อน
มันต้องคิดนะ
เก็บใจฉันไว้ก่อนเมื่อพร้อมคอยรับไป ส่วนฉัน
พี่เดี๋ยวก่อนที่อาจจะไม่คิดอะไรแต่พี่คิดนะ คิดเลยแหละ
แม็กบ้างแม็ก
นิดนึง
เพลงอะไรฮะเพลงอะไรฮะ
จำไม่ง่ายว่าเพลงนางเงือกก็ได้ครับ
นางเงือก
นางเงือก
ทางเลือก
แล้วต้องร้องให้นางเงือกฟังได้ไหม
ยังไงครับเขามีหาง
นางเงือกเขามีหาง
เอาท่อนฮุกแล้วกัน
ครับผม
แต่เธอเรานั้นรักใครหมดหัวใจเราคงจะต้องยอมเจ็บ
เดี๋ยวเฮ้ยไม่เคยฟังกันเลยไงวะ
เขาอยากฟังสด
อ๋อ
สด
พี่ขอโทษครับพี่ นึกว่าแหมพี่เล่นได้แต่ไม่ยอมเล่นให้น้องเขาน้องตานี้
น้องตานี้
เป็นคนแรกของโลกในโลก AF ที่ได้เป็นผู้หญิงและเป็น number one
เพลงชื่อผิดมากไหมค่ะ
ไม่ผิดครับผมถ้าจะร้อง
ผิดมากไหมถ้าฉัน ร้องได้จะผิดมากไหมถ้าฉัน ชอบมากชอบ
ได้
เนี่ย
ท่าเหมือนด้วยค่ะท่าเหมือน
ได้อ่ะ
จะผิดมากไหมถ้าฉันไม่ร้องไห้ จะผิดมากไหมที่
อินมากฟังเพลงนี้ไม่ได้อิน
โอเค
ประมาณนี้
ก็ติดตามแล้วกันนะครับ ตอนนี้ซิงเกิลออกเรียบร้อยแล้ว
แล้ว
นะครับหาโหลดหาอะไรกันได้เลย เอางี้มารายการล้วงลับตับแตกทั้งทีเนี่ยบนเวที AF เนี่ยเห็นเขาแสดงเยอะแยะมากมาย
ต้องมีโชว์สักนิดหนึ่ง
มาอย่างนี้ดีกว่าเรามาแลกเปลี่ยนความสัมพันธไมตรีระหว่าง AF กับล้วงลับตับแตก อันดับแรกเลยให้เขาเต้นท่าพี่เท่งสามช่ามาสามช่ามา
มาเฮ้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 เดี๋ยวชาติก่อนเป็นไก่ใช่ไหมอ่ะน้องที
ครับผม
น้องที
สามช่ามา
มีสับขาหลอกด้วย
อ่ะต่อไปน้องแม็กครับ
น้องแม็กน้องแม็กเชิญ
เต้นไม่เป็นนะครับ
เต้นไม่เป็นแต่ต้องเต้นครับสามช่ามา
มาดูน้องสาวดูน้องสาว
ต่อไปตัวกันของเรา
ตัวกันเลย
ดูน้องสาว
หน้าของเรา
ตัวกัน
อ่ะตัวหน้าตัวกัน
ตัวหน้าตัวเป้า
โอเคทีนี้เราขอให้ AF ทำไปแล้ว AF อยากจะให้ทีมพิธีกรทำอะไร
เต้นละกันเต้นเหมือนกันในเมื่อให้เราเต้นใช่ไหมคะเราเต้นแบบพี่เท่งคราวนี้เต้นแบบ
ได้ครับ
sorry sorry
sorry sorry เนี่ย
ดัง sorry
ได้ไหมได้ไหม
เฮ้ย
ไหนยังไงยังไง
sorry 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 เนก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 ตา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 อย่างงี้แต่ว่ามันต้องมีจังหวะนะคะจังหวะจากโคนมันต้องมี
ถอยเลยถอยเลยแม็กทีซานิ
เอาเป็นเลเวลไหมทำเป็น wave เรียงกันอย่างงี้
มาเลยมึงทำเลยปากดีนะ
เสียภาพลุกของภาพลักษณ์เขาหมดโอ้
โอ้โหเจ๋งเจ๋ง
เดี๋ยวเกาหลีเขาใส่ก้นด้วยเหรอแม่ข้างหลังดูไม่ได้เลยนะ
ดูคุณตุ๊กกี้ตุ๊กกี้
อะไร
ไป
sorry เนี่ย
เอ้า3 4 sorry sorry sorry
หลังๆนี่ไม่ใช่นะ
โอเค ถอยหลังมาหน่อยครับถอยหลังตอนนี้ถอยหลังมาหน่อยตกไฟสามี
ทำไมพี่ทำไมเต้นขึ้นหน้าเลย
ไอ้นี่มันสองอู้เลย
เป็นเซิร์งมาเลย
บันเทิงกันพอแล้วพี่หนุ่ม จั่วเลยแล้วกัน
จั่วเลย
ต้องบอกแฟนคลับก่อนนะฮะวันนี้นี่ทั้ง3ท่านมาเนี่ยถ้าเกิดมีคำถามอะไรรุนแรงไหมว่ากันไม่ได้นะฮะตกลงไหมฮะ
คนแรกเลย
คนแรกละใครจะถามแล้ว
หนูถามเลยหนูถาม คำถามนี้เป็นคำถามที่ร่อนในเน็ตเยอะมากน้องแม็กคะ
ครับ
จริงหรือไม่อยู่ในบ้าน AF นะ
นี่
น้องแม็ก ชอบกุญแจซอน
แฟนคลับนิ่งเลย
นิ่งเลยนิ่งเลย
นิ่งเลยไม่พอใจเริ่มไม่พอใจแล้ว
หน้าแม็กออกแล้วหน้าแม็กออก
ของน้องที จริงหรือไม่วันนี้ถามแน่นอน
ถามเลย
น้องทีชอบแต่งหญิง
โอ้โห
แรง
จริงหรือไม่ฮะน้องซานิครับ
หนูไม่สามารถตอบได้ค่ะ
จริงหรือไม่ฮะจริงหรือไม่ว่าครั้งหนึ่งในอดีต ก่อนที่จะเข้าบ้าน AF มาเล่นดนตรีแบบนี้คุณชอบดนตรีไทยมาก่อนจริงหรือไม่ฮะ
ไอ้ยะ
หนูพร้อมจะตอบถ้าพี่ชนะหนูซะก่อน
ได้
วันนี้พี่หนุ่มอย่าเพิ่งให้ไก่ตื่น วันนี้เนี่ยเหมือนลูกไก่อยู่ในกำมือแน่นอน
ช่วงหน้านะฮะมาดูนะน้องๆทั้ง3ท่านจะถูกล้วงลับยังไงบ้างเดี๋ยวสักครู่กลับมานะครับกับล้วงลับตับแตก
ครับ
โอเคหมดเวลา
พี่รู้ว่าทำยังไงทีจะหายหนาว
นี่ไง
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
เฮ้ย